กระทรวงศึกษาธิการแต่เดิมมีชื่อว่ากระทรวงธรรมการตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน รัตนโกสินทร์ศก 111 ปีมะโรง ตรงกับพุทธศักราช 2435 ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กระทรวงธรรมการในระยะแรกมีหน้าที่จัดการพระศาสนา การศึกษาการพยาบาลและพิพิธภัณฑ์มีกรมในสังกัด 5 กรม คือกรมธรรมการกลางกรมศึกษาธิการกรมพยาบาลกรมพิพิธภัณฑ์และกรมสังฆการี ชื่อของกระทรวงนี้ได้มีการเปลี่ยนชื่อกลับไปกลับมาหลายครั้ง กระทรวงศึกษาธิการ ในปัจจุบันนี้ มีหน้าที่หลักในด้านการศึกษาการศาสนาและวัฒนธรรม มีหน่วยงานระดับสำนักงานในสังกัด 5 หน่วยงาน และมีหน่วยงานที่เป็นองค์การมหาชน หน่วยงานในกำกับที่ทำการกระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบันนี้ได้มีการย้ายมาหลายแห่งด้วยกัน ลักษณะของหน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมและกำกับดูแลการศึกษาทุกระดับ ทุกประเภทและการอาชีวศึกษา แต่ไม่รวมถึงการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงอื่น ที่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะกำหนดนโยบาย แผนและมาตรฐานการศึกษาสนับสนุนทรัพยากรเพื่อการศึกษาส่งเสริมและประสานงานการศาสนาศิลปวัฒนธรรมและการกีฬา ทั้งนี้ในส่วนที่เกี่ยวกับการศึกษารวมทั้งการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาและราชการอื่นตามที่มีกฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงหรือส่วนราชการที่สังกัดกระทรวง โครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการประกอบด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานรัฐมนตรีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และองค์การมหาชน วิสัยทัศน์ของกระทรวงศึกษาธิการ 1 ภายในปี 2570 ผู้เรียนทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สอดคล้องกับความถนัดและความสนใจ 2 มีความสุขในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต มีคุณธรรมจริยธรรม 3 ภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีทักษะที่จำเป็นและปรับตัวสอดคล้องกับวิถีชีวิตโลกยุคใหม่ พันธกิจของกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริม และกำกับดูแลการศึกษาทุกระดับทุกประเภท และการอาชีวศึกษากำหนดนโยบายแผนและมาตรฐานการศึกษาสนับสนุนทรัพยากรเพื่อการศึกษาส่งเสริมและประสานงานการศาสนาศิลปวัฒนธรรมและการกีฬา ทั้งนี้ในส่วนที่เกี่ยวกับการศึกษารวมทั้งการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาและราชการอื่นตามที่มีกฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงหรือส่วนราชการที่สังกัดกระทรวง ซึ่งในการดำเนินงานตามภารกิจหน้าที่ตามกฎหมายและเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่กำหนด กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดพันธกิจที่ต้องดำเนินการ ดังนี้ 1. พัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน 2. เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต 3. ผลิตพัฒนาและสร้างเสริมศักยภาพกำลังคนที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานและความต้องการของประเทศ 4. ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างผลงานวิจัยองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์สำหรับการพัฒนาด้านการศึกษา สังคม หรือสร้างมูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐกิจ 5. พัฒนาระบบบริหารจัดการการศึกษาให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล เป้าหมายของกระทรวงศึกษาธิการ 1. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ความเข้าใจปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสามารถปรับตัวรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้ตามสถานการณ์ 2. ผู้เรียนและประชากรกลุ่มเป้าหมายได้รับการพัฒนาทักษะสมรรถนะวิชาชีพตามความต้องการของตลาดแรงงานและสนับสนุนการพัฒนาประเทศ 3. ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ มีทักษะจำเป็นในโลกยุคใหม่ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญาและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต 4 ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และได้รับการส่งเสริมให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดี 5. มีผลงานวิจัยองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาการศึกษาสังคมหรือสร้างมูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐกิจ 6. ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีหลักประกันในการเข้าถึงบริการทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างทั่วถึง เสมอภาคและเหมาะสม 7. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง มีความตระหนักในการดำเนินชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 8. ระบบบริหารจัดการศึกษามีประสิทธิภาพและทันสมัย GPA หรือ Pain Point ของกระทรวงศึกษาธิการ ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในประเทศไทยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและยังคงอยู่มาอย่างยาวนานซึ่งเป็นผลมาจากความเหลื่อมล้ำในด้านต่างๆ เช่น คุณภาพของโรงเรียนที่แตกต่างการศึกษาไม่ทั่วถึงในพื้นที่ห่างไกล การขาดแคลนทุนการศึกษาปัญหาเศรษฐกิจและโรคระบาดเป็นต้น จึงส่งผลทำให้เยาวชนไทยจำนวนมากถูกช่วงชิงสิทธิขั้นพื้นฐานในการที่จะได้รับความรู้และถูกผลักออกจากระบบการศึกษาในที่สุด เมื่อกล่าวถึงความไม่เท่าเทียมและความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาอาจทำให้มองเห็นภาพของความเหลื่อมล้ำไม่ชัดเจนมากนัก แต่เมื่อมองปัญหาที่ส่งผลให้เกิดความไม่เท่าเทียม อาจทำให้ภาพของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแสดงออกมาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยสะท้อนผ่านปัญหาในมิติต่างๆ ซึ่งแม้มีการพยายามแก้ไขเพื่อลดช่องว่างของความเหลื่อมล้ำ แต่กลับพบว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษายังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยปัญหาที่สะท้อนความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา มีดังต่อไปนี้ 1. ปัญหาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานต่ำ ผลสอบวัดระดับชาติของนักเรียนไทยต่ำกว่ามาตรฐาน แม้ใช้เวลาเรียนมากทำให้สะท้อนคุณภาพการศึกษาที่ไม่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งผู้ปกครองต้องพึ่งพาเรียนพิเศษ ส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 2. ปัญหาขาดแคลนครูผู้สอนการบรรจุครูมีการแข่งขันสูงแต่รับได้น้อย ทำให้ขาดครูในหลายวิชาครูยังต้องทำงานหลายหน้าที่แต่ค่าตอบแทนและสวัสดิการไม่เพียงพอ โดยเฉพาะในชนบทส่งผลให้คนไม่อยากเป็นครูและนักเรียนไม่ได้รับการดูแลทั่วถึง 3. ปัญหาขาดแรงงานมีผู้เรียนเยอะแต่ตกงานบัณฑิตจบมากแต่ไม่ตรงความต้องการตลาดแรงงาน เนื่องจากระบบการศึกษาไม่สอดคล้องกับการทำงานจริง ผู้เรียนขาดประสบการณ์ขณะที่บางองค์กรไม่พร้อมลงทุนกับพนักงานใหม่ 4. ปัญหาคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยหลายแห่งเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ รับนักศึกษาเกินความจำเป็นเปิดโครงการพิเศษค่าเทอมสูงขาดบุคลากรผู้เชี่ยวชาญทำให้ไม่สามารถผลิตบัณฑิตที่ตรงกับความต้องการตลาดแรงงานได้ 5. ปัญหาการขาดวิจัยนวัตกรรมและการพัฒนาประเทศไทยยังขาดการสร้างและเผยแพร่งานวิจัยทำให้ขาดการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ ส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาและทำให้ล้าหลังเมื่อเทียบกับต่างประเทศ นวัตกรรมการให้บริการใหม่ที่โดดเด่นของกระทรวงศึกษาธิการ ระบบ LMS เป็นคำที่ย่อมาจาก Learning Management System หรือระบบการจัดการเรียนรู้เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่บริหารจัดการเรียนการสอนผ่านเว็บ จะประกอบด้วยเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สอนผู้เรียนผู้ดูแลระบบโดยที่ผู้สอนนำเนื้อหาและสื่อการสอนขึ้นเว็บไซต์รายวิชาตามที่ได้ขอให้ระบบจัดไว้ให้ได้โดยสะดวกผู้เรียนเข้าถึงเนื้อหากิจกรรมต่างๆได้โดยผ่านเว็บผู้สอนและผู้เรียนติดต่อสื่อสารได้ผ่านทางเครื่องมือการสื่อสารที่ระบบจัดไว้ให้ เช่นไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ห้องสนทนากระดานถามตอบเป็นต้น นอกจากนั้นแล้วยังมีองค์ประกอบที่สำคัญคือ การเก็บบันทึกข้อมูลกิจกรรมการเรียนของผู้เรียนไว้บนระบบ เพื่อผู้สอนสามารถนำไปวิเคราะห์ ติดตามและประเมินผลการเรียนการสอนในรายวิชานั้นอย่างมีประสิทธิภาพ LMS คือระบบจัดการการเรียนการสอนผ่านเครือข่าย มีเครื่องมือและส่วนประกอบที่สำคัญสำหรับผู้สอนผู้เรียนและผู้ดูแลระบบได้แก่ระบบการจัดการรายวิชา ระบบการจัดการสร้างเนื้อหาระบบบริหารจัดการผู้เรียน ระบบส่วนการจัดการข้อมูลบทเรียน และระบบเครื่องมือช่วยจัดการสื่อสารและปฏิสัมพันธ์และจัดกระบวนการเรียนรู้ ได้แก่การสื่อสารแชท อีเมล เว็บบอร์ด การเข้าใช้การเก็บข้อมูล และการรายงานผล เป็นต้น LMS ประกอบด้วย 5 ส่วนดังนี้ 1. ระบบจัดการหลักสูตรกลุ่มผู้ใช้งานแบ่งเป็น 3 ระดับ คือผู้เรียนผู้สอนและผู้บริหารระบบ โดยสามารถเข้าสู่ระบบจากที่ไหน เวลาใดก็ได้ โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ระบบสามารถรองรับจำนวน user และจำนวนบทเรียนได้ไม่จำกัดโดยขึ้นอยู่กับฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ที่ใช้และระบบสามารถรองรับการใช้งานภาษาไทยอย่างเต็ม 2. ระบบการสร้างบทเรียนระบบประกอบด้วยเครื่องมือในการช่วยสร้างคอนเทนต์ ระบบสามารถใช้งานได้ดีทั้งกับบทเรียนในรูป Text Based และบทเรียนในรูปแบบ Streaming Media 3 ระบบการทดสอบและประเมินผลมีระบบคลังข้อสอบโดยเป็นระบบการสุ่มข้อสอบ สามารถจับเวลาการทำข้อสอบและการตรวจข้อสอบอัตโนมัติ พร้อมเฉลยรายงานสถิติคะแนนและสถิติการเข้าเรียนของนักเรียน 4 ระบบส่งเสริมการเรียนประกอบด้วยเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้สื่อสารระหว่างผู้เรียนผู้สอนและผู้เรียนผู้เรียนได้แก่เว็บบอร์ดและ chat room โดยสามารถเก็บ history ของข้อมูลเหล่านี้ได้ 5 ระบบจัดการข้อมูลประกอบด้วยระบบจัดการไฟล์และโฟลเดอร์ ผู้สอนมีเนื้อที่เก็บข้อมูลบทเรียนเป็นของตนเองโดยได้เนื้อที่ตามที่แอดมินการนำระบบ LMS ไปประยุกต์ใช้งาน ระบบ LMS สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างหลากหลาย อาทิ สถาบันการศึกษาศูนย์ฝึกอบรมหน่วยงานราชการบริษัทเอกชน โดยในการนำไปใช้งานผู้ใช้สามารถปรับการใช้งานให้เหมาะสมกับหน่วยงาน จุดประสงค์หลักในการพัฒนาระบบขึ้นมาก็เพื่อสร้างระบบการเรียนรู้ใช้งาน ในหน่วยงานทั้งระบบ e-learning หรือระบบ Knowledge Management แนวคิดหรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับระบบ LMS LMS ประกอบไปด้วยเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สอน ผู้เรียนผู้ดูแลระบบ โดยผู้สอนสามารถนำเนื้อหาและสื่อการสอนใส่ไว้ในโปรแกรมได้สะดวก นอกจากนี้ผู้เรียนและผู้สอนยังสามารถใช้เครื่องมือสื่อสารที่ระบบจัดไว้ให้สำหรับใช้ติดต่อสื่อสารกันได้โดยสะดวกเช่นกัน มีการเก็บบันทึกข้อมูลกิจกรรมการเรียนของผู้เรียนไว้บนระบบ เพื่อผู้สอนสามารถนำไปวิเคราะห์คิดตาม และประเมินผลการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล่าวโดยรวม LMS จะทำหน้าที่ตั้งแต่ผู้เรียนเริ่มเข้ามาเรียน โดยจัดเตรียมหลักสูตรบทเรียนทั้งหมดเอาไว้พร้อมที่จะให้ผู้เรียนได้เข้ามาเรียน เมื่อผู้เรียนได้เริ่มต้นบทเรียนแล้ว ระบบจะเริ่มทำงานโดยส่งบทเรียนตามคำขอของผู้เรียนผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ จากนั้นระบบก็จะคิดตามและบันทึกความก้าวหน้า รวมทั้งสร้างรายงานกิจกรรมและผลการเรียนของผู้เรียนในทุกหน่วยการเรียนอย่างละเอียดจนกระทั่งจบหลักสูตร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของนวัตกรรมระบบ LMS 1. ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในองค์กร LMS ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา LMS คือระบบอัจฉริยะเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเข้ารับการอบรม ผู้เรียนไม่ต้องเดินทางไปเข้ารับการอบรมหรือองค์กรไม่จำเป็นต้องจ้างหน่วยงาน จากภายนอกเข้ามาอบรมพนักงานระบบนี้ช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายได้มาก ลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นเนื่องจากไม่ต้องใช้ผู้สอน ไม่ต้องจ่ายค่าสถานที่หรือค่าเดินทาง 2. การติดตามความคืบหน้าระบบ LMS คือระบบที่มีประโยชน์และไม่เพียงแต่มีประโยชน์ในด้านการเรียนการสอนแต่ยังสามารถติดตามความคืบหน้าหรือติดตามประสิทธิภาพของผู้เรียนได้ เช่นการให้ผู้เรียนได้ทำแบบฝึกหัดหลังจบคอร์ส การทำข้อสอบปรนัยอัตนัยรวมถึงการให้คะแนนการทำแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจในหลักสูตรนั้นๆ 3. ประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย ระบบ LMS 2 ของ Green Moon ไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะกลุ่มนักเรียนแต่สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย เช่นการอบรมพนักงานใหม่การ upskill พนักงานในองค์กรตลอดจนการอบรมลูกค้าคู่ค้า partner อบรมการใช้งาน product ใหม่หรือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เป็นต้น 4. จัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ไว้ในที่เดียวกันได้ องค์กรสามารถจัดระเบียบข้อมูลหรือจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ไว้ในที่เดียวกันได้อย่างปลอดภัย ผู้สอนหรือผู้ดูแลระบบ Learning Management System สามารถอัปเดตข้อมูลได้ตลอดเวลา ช่วยให้บำรุงรักษาสื่อการเรียนการสอนได้ง่ายขึ้น และยังทำให้การอบรมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย LMS มีระบบเข้ารหัสขั้นสูงมั่นใจข้อมูลที่จัดเก็บถูกรักษาไว้เป็นอย่างดี ข้อวิพากษ์ 1. ปัญหาด้านการเข้าถึงผู้เรียนในต่างจังหวัดหรือพื้นที่ห่างไกลขาดอินเทอร์เน็ตที่เสถียรทำให้ไม่สามารถใช้ระบบได้เต็มประสิทธิภาพ และปัญหาเรื่องอุปกรณ์เช่นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนยังไม่ทั่วถึงโดยเฉพาะนักเรียนที่ฐานะทางเศรษฐกิจต่ำ 2. มีความซับซ้อนและการใช้งานยาก interface ของ LMS ไม่เป็นมิตรต่อผู้ใช้ทำให้ครูและนักเรียนโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ถนัดเทคโนโลยี ใช้งานได้ยากและกระบวนการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ หรืออัปโหลดไฟล์มีหลายขั้นตอนจนเกิดความสับสน 3. ภาระงานครูและบุคลากรครูต้องเสียเวลาในการกรอกข้อมูล จัดทำบทเรียนและประเมินผลซ้ำซ้อนกับงานเอกสารแบบเดิม และระบบบางครั้งไม่เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลกลางของกระทรวงทำให้ครูต้องกรอกข้อมูลซ้ำหลายระบบ 4. ความเสถียรของระบบมีปัญหาเว็บล่มหรือโหลดช้าในช่วงที่มีการใช้งานพร้อมกันจำนวนมาก และการบำรุงรักษาการอัปเดตระบบไม่ต่อเนื่องทำให้เกิดบั๊กและความล่าช้าในการใช้งาน 5. คุณภาพของเนื้อหาและการเรียนรู้ บางบทเรียนใน LMS เป็นเพียงไฟล์ PDF หรือวิดีโอทำให้การเรียนรู้ขาดการโต้ตอบและไม่สามารถวัดผลทักษะเชิงลึก เช่น การคิดวิเคราะห์การทำงานกลุ่มหรือการแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง 6. ความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลนักเรียนในเมืองอาจได้รับประโยชน์มากกว่าจาก LMS ขณะที่นักเรียนในชนบทใช้งานได้เพียงบางส่วน ส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แม้ว่าระบบจะตั้งใจให้เป็นโอกาสที่เท่าเทียม 7. การมีส่วนร่วมต่ำนักเรียนจำนวนมากเข้าระบบเพียงเพื่อตามข้อกำหนด ไม่ได้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง และครูบางคนก็ใช้ LMS เป็นเพียงช่องทางส่งงานไม่ได้ใช้เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ๆ ข้อเสนอแนะ 1. การเข้าถึงและความเสมอภาคกระทรวงควรสนับสนุนอินเทอร์เน็ตฟรีหรือราคาถูกสำหรับเรียนในพื้นที่ชนบทหรือครอบครัวยากจน และจัดหาอุปกรณ์สนับสนุน แท็บเล็ต แล็ปท็อป ให้ผู้เรียนและครูที่ขาดแคลนควรทำ LMS ให้สามารถใช้งานผ่านมือถือได้เต็มรูปแบบ เพราะนักเรียนจำนวนมากมีเพียงสมาร์ทโฟน 2. การออกแบบระบบที่ใช้งานง่าย ปรับ interface ให้เรียบง่ายเหมาะกับทุกวัยและทุกระดับความสามารถทางดิจิทัล ควรลดขั้นตอนซ้ำซ้อนเช่นการเข้าสู่ระบบ ควรเชื่อมโยงกับบัญชีเดียว Single Sign-On และควรมีระบบคู่มือใช้งานแบบวิดีโอสั้นๆ อินโฟกราฟิก เพื่อช่วยครูและนักเรียน 3 การสนับสนุนครูและบุคลากรจัดอบรมครูอย่างต่อเนื่องให้ใช้ LMS ได้อย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่เพียงแค่ส่งงานสร้างคลังสื่อกลางที่ครูสามารถนำไปใช้หรือปรับให้เหมาะกับห้องเรียนได้ทันที และควรลดภาระงานซ้ำซ้อนโดยทำให้ LMS เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลการศึกษาอื่นๆ 4. คุณภาพของเนื้อหาและการเรียนรู้ ควรเพิ่มบทเรียนที่มีการโต้ตอบเช่น แบบฝึกหัดเกมการศึกษาหรือ AR VR และส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Project Based Learning และ Collaborative Learning ผ่านระบบควรมีระบบติดตามความก้าวหน้าเชิงลึก ไม่ใช่เพียงนับการเข้าเรียนหรือส่งงาน 5. ความเสถียรและโครงสร้างพื้นฐาน ควรลงทุนเพิ่มในเซิร์ฟเวอร์และระบบคลาวด์เพื่อรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากพร้อมกัน และมีทีมงานITดูแลระบบแบบเรียลไทม์ พร้อมช่องทางแจ้งปัญหาได้รวดเร็ว มีการอัปเดตระบบอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงจาก feedback ของผู้ใช้งานจริง 6. การสร้างแรงจูงใจและการมีส่วนร่วม เพิ่มฟังก์ชัน Gamification เช่น แต้มสะสมป้ายรางวัลเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้สร้างระบบชุมชนให้ครูนักเรียน แลกเปลี่ยนความรู้และสื่อการสอนได้ ควรออกแบบกิจกรรมออนไลน์ที่เชื่อมโยงกับโลกจริงเพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่า